อย่ากลัวช้า กลัวไม่ทันพรรคพวก อย่าบีบคั้นตัวเอง หลวงพ่ออยากให้ลูกๆ รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด อาจจะช้าในตอนนี้ อาจจะไม่ทันใจเรา แต่ถ้าเรานิ่งแน่นอย่างสมบูรณ์ นุ่มนวลควรแก่การงาน มีความสุขอย่างแท้จริง มันจะใช้ได้ไปตลอดเส้นทางเลย ตรงนี้มันไม่ใช่อุปสรรคของเรา อุปสรรคของเราคือ ทำไม่ถูกวิธี กับขาดความเพียร และทำไม่ต่อเนื่อง ทั้งนอกรอบ ในรอบ เราต้องทำอย่างมีความสุข